ต่างเพราะสูตรการกำหนดวันอีดเล็กกับวันอีดใหญ่มันคนละสูตรกัน อย่าเอามาลากปนกันสิมันคนละสูตรกัน เพราะงั้นอีดเล็กนะเป็นไปได้อาจจะเห็นเดือนอาจจะไม่เห็นเดือนหรืออาจจะเอาเดือนในประเทศเอาเดือนต่างประเทศมันอาจจะต่างกันวัลลอฮุอาลัม อีดเล็กอาจจะคนละวัน แล้วถามว่าแล้วอีดใหญ่อะ กำหนดเหมือนอย่างอีดเล็กไหมไม่ใช่อ้าวแล้วใครเป็นคนวางสูตรกำหนดวันอีดใหญ่ล่ะ วางกันเองหรือเปล่าเปล่า ไปอ่านหะดีษ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นหะดีษที่อามิรบินอุกบะห์โทษที ดูสิ นี่เอาไขว้ชื่อกันซะนี่ อุกบะห์บินอามิร อาจารย์อับดุลลอฮ์ผมชักจะเริ่มสับสนนะ ซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษบทนี้ หนึ่งในนั้นนะเพราะว่าหะดีษบทนี้ซอฮาบะห์รายงานกันหลายคน แต่ที่บันทึกอยู่ในสุนันอัตติรมิซีเป็นหะดีษที่ซอฮาบะห์ที่ชื่ออุกบะห์บินอามิรเป็นผู้รายงาน บอกว่ากาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เยามุอาราฟะตะ วันอาราฟะห์ อ้าวเรียงให้ดีนะนบีบอกเยามุอาราฟะตะวันอาราฟะห์ วะเยามุนนะฮริ และวันเชือด วันไหนล่ะวันเชือด วันละหมาดอีดอะสิ เพราะอัลลอฮ์บอกฟะซัลลีลิร็อบบิกะ ในอินนาน่ะอินนาอะตัยนากัลเกาซัรฟะซัลลีลิร็อบบิกะวันฮัรจงละหมาดก่อนแล้วค่อยเชือดเพราะงั้นวันละหมาดอีดเรียกว่าวันนะฮัร เยามุนนะฮรีวันเชือดวันแรก วันอีด วันอาราฟะห์ พอต่อมาก็วันนะฮัรวันอีดวะอายามุตัชริกและก็วันตัชริกคือหลังจากวันเชือดวันอีดอีก3วันนบีว่าไงอีดูนาอะฮลัลอิสลามเป็นอีดของเรา ชาวอิสลาม วะฮิยะอายามุอัคลินวะชุรบิน มันเป็นวันแห่งการกินและวันแห่งการดื่ม เอาละ เราพูดถึง อีดใหญ่ใช่ไหม เราบอกว่าอีดเล็กพอหมดรอมฎอนตุ้มวันรุ่งขึ้นเป็นวันอีดเล็กแต่อีดใหญ่พอหมดเดือนซุลกอดะห์ตุ้มวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่หนึ่งกลับไม่ใช่เป็นวันอีดใหญ่ ไม่ใช่เป็นวันอีดใหญ่อ้าวแล้วให้รู้การนับหรือรู้การกำหนดยังไงอ้าวหะดีษที่อ่านให้ฟัง ยังไงวันอารอฟะห์ หาวันอารอฟะห์กันเจอไหม ถ้าหาวันอารอฟะห์เจอหาวันอีดใหญ่เจอ ถ้าหาวันอารอฟะห์ไม่เจอวันอีดใหญ่มันก็ <laughs> ไม่รู้สิ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า เพราะงั้น วันอารอฟะห์ ถามว่าทำไมเรียกว่าวันอารอฟะห์ล่ะ อารอฟะห์เนี่ยเป็นชื่อที่ เป็นชื่อสถานที่ อย่างที่ผมบอกว่าอารอฟะห์มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเป็นแผ่นดินหนึ่งของโลกใบนี้ส่วนหนึ่งของแผ่นดินของโลกใบนี้ มันมีมาตั้งแต่มีโลกแล้ว พอมาถึงยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำหนดให้คนทำฮัจญ์วุกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์ เหมือนอย่างกับหะดีษ ที่อับดุลเราะห์มานบินยะมัรรายงานให้ฟังบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย กำลังอยู่ที่ทุ่งอารอฟะห์ก็มีบรรดาผู้คน เดินทางมาหลั่งไหลมาท่านนบีได้ใช้คนให้ไปประกาศอัลฮัจญุอารอฟะห์ ฮัจญ์เนี่ยคืออารอฟะห์นะ ฮัจญ์นะอารอฟะห์ไปประกาศให้บรรดาผู้คนให้มาทำการวุกูฟกันที่ทุ่งอารอฟะห์ เพราะงั้นพอพูดถึงทุ่งอารอฟะห์หมายถึงอารอฟะห์ที่มีการวุกูฟไม่ใช่อารอฟะห์ที่ไม่มีการวุกูฟถ้าอารอฟะห์ไม่มีวุกูฟนะมันมีทุกวัน วันนี้ก็อารอฟะห์ มีไหมทุ่งอารอฟะห์วันนี้ มีพรุ่งนี้มีไหม10 ปีที่แล้วอีก100 ปีข้างหน้ามีไหมอารอฟะห์มีทุกวัน อารอฟะห์ทุ่งอารอฟะห์นะมีทุกวันแต่ไม่เรียกว่าวันอารอฟะห์ เอ๊ะยังงงไหมอ่ะใช้ภาษางี้ วันนี้มีทุ่งอารอฟะห์ไหม
มี
มีแล้ววันนี้เรียกว่าวันอารอฟะห์ไหม
ไม่เรียก
ไม่เรียกเอาทำไมไม่เรียกล่ะทั้งที่มีอารอฟะห์แต่ทำไมไม่เรียกวันนี้ว่าเป็นวันอารอฟะห์
ไม่มีวุกูฟ
เพราะไม่มีวุกูฟ คำว่าอารอฟะห์หมายถึง วันที่มีการวุกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์ แล้วมันมีกี่วันน่ะ มันมีกี่ที่ เอาละ ที่บางคนอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรอ่ะเราไม่นับอารอฟะห์เราไม่ได้ไปทำฮัจญ์เราไม่ได้อ้าวแล้วอารอฟะห์ของเรามัน ไปอ้างกับอะไรเนี่ยที่บอกว่าอารอฟะห์อย่างไทยๆเนี่ย คำว่าอารอฟะห์ของเรา
อาจารย์แบบนี้ได้ไหมครับที่ผมเคยได้ยินเขาจะพูดแม้กระทั่งในรายการเมื่อ
นะ
2-3 วันที่ผ่านมาเขาอธิบายว่า วันอาราฟะห์นะหมายถึงวันที่9ซุลฮิจญะห์
นะ
เขาบอกมาตรฐานก็คือให้ตรงกับวันที่9ก่อนละกันถือว่าเป็นวันอาราฟะห์ได้แล้วเขาว่างั้นนะครับ
ก็ แสดงว่าก้าวใครก้าวมัน มันมีอย่างก้าวที่มีอารอฟะห์แล้วก็ก้าวที่ไม่มีอารอฟะห์ วันนี้เราจะถือปฏิบัติศาสนาเราจะเอายังไง จะเอาเลขเก้ามีอารอฟะห์ไม่มีอารอฟะห์เมื่อไม่สนใจ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูคำสอนของศาสนาว่าคำสอนของศาสนาสั่งอย่างไร วันอารอฟะห์อ้าวเราเข้าใจละอารอฟะห์เนี่ยสถานที่นี้เนี่ยมันมีอยู่ทุกวัน แต่ทุกวันไม่เรียกว่าวันอารอฟะห์ยกเว้น วันที่มีวุกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์นั่นแหละถึงเรียกว่าวันอารอฟะห์ งงไหม วันนี้มีทุ่งอารอฟะห์ไม่เรียกวันอารอฟะห์พรุ่งนี้ก็มีทุ่งอารอฟะห์ไม่เรียกวันอารอฟะห์ แต่วันที่พี่น้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่วุกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์ วันนั้นถูกเรียกว่าวันอารอฟะห์นี่นบีให้คนไปประกาศอัลฮัจญุอารอฟะตะฮัจญ์นะมุกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์ ไปดู พอเรารู้จักวันอารอฟะห์ละ วันอารอฟะห์คือวันที่คนทำฮัจญ์วุกูฟกันที่ทุ่งอารอฟะห์นะ มันเกี่ยวเนื่องกันนะ พอมันเกี่ยวเนื่องกันตามคำสอนของศาสนา เราก็ไปดูสิท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเซามุเยามีอารอฟะตะการถือศีลอดวันอารอฟะห์ วันไหนจะเอาวันนี้เป็นวันอารอฟะห์เหรอ วันที่ไม่มีวุกูฟอ่ะ จะนับวันนี้เป็นวันอารอฟะห์เหรอไม่ใช่เลยนบีพูดถึงการถือศีลอดวันอารอฟะห์วันไหนวันที่คนทำฮัจญ์เขาวุกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์ วันอารอฟะห์คือวันต้องมีวุกูฟด้วยนะ ถ้าวันที่ไม่มีวุกูฟไม่เรียกวันอารอฟะห์ การถือศีลอดวันอารอฟะห์ ยุกัฟฟิรุสซะนะตัยนี่อัลลอฮ์อภัยโทษได้2 ปีซะนะตัลมาดียะวัลบากียะคือปีถัดมาแล้วก็ปี อะไรซะนะตัลมาดียะปีที่ผ่านมาแล้วก็ปี ถัดไป อ้าว แล้วจะทำไงบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยหมายถึงคนที่ทำฮัจญ์มั้งไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะอันเนื่องมาจากตัวท่านนบีเองในขณะที่ท่านวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ท่านนบีก็ไม่ได้บวชอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีบรรดาคอลีฟะห์ไปทำฮัจญ์วุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ก็ไม่ได้บวช ใช่ไหม แล้วมีคำสั่งห้ามจากท่านนบี ท่านนบีห้ามบวช ในวันอาราฟะห์นะฮะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันซามีอาราฟะห์บิอาราฟะห์นบีห้ามบวช วันอาราฟะห์ที่อาราฟะห์แปลว่าคนที่ทำฮัจญ์เนี่ย ไม่ให้บวชตอนนี้ก็อาจจะมีบรรดานักวิชาการบางคนบอกเอ๊ะการห้ามของนบีตรงนี้เนี่ยเป็นการห้ามแบบชนิดที่ไม่เห็นไม่เหมาะไม่ควรมั้งคือไม่ได้ห้ามเด็ดขาดอาจจะสื่อถึงว่าเพื่อให้มีกำลังวังชาในการที่จะซิกรุลลอฮ์ในการที่จะอะไรนั่นว่าอีกกรณีหนึ่ง เพราะงั้นหะดีษที่พูดถึง ใช้ให้บวช วันอาราฟะห์ที่มีวุกูฟสำหรับคนที่ไม่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ แล้วที่ไหนอ่ะ คำสอนนี้ถูกขีดกรอบจำกัดไหม ฮะ ประเทศเอาประเทศมาขีดกรอบจำกัดไหมไม่นะ อย่าเอาคำว่าประเทศมาขีดกรอบเพราะคำสอนนี้ 1,400 กว่าปีมาแล้วประเทศไทยเนี่ยเพิ่งโผล่มากี่ปี หะดีษนบีเนี่ยปฏิบัติสอนกับมุสลิม ทั่วทุกมุมโลกทั่วทุกยุคทุกสมัย เราอย่าเอาความเป็นไทยตั้งไม่ใช่อิสลามแบบไทยๆหรืออิสลามแบบอาหรับหรืออิสลามเปล่ามาตรฐานเดียวกันหมดคำสอนของศาสนาน่ะ เพราะฉะนั้น วันที่9เราอาจจะดูเดือนแล้วก็เข้าเดือนของเรา เราอาจจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่เรานับ9นับ10ถูก แต่9เราไม่มีอาราฟะห์ ทำไง จะบวชไม่บวช พี่น้องตัดสินใจเอาเอง แต่นบีไม่ได้สั่งให้บวชวันที่9เดือนซิลฮิจญะห์ นบีบอกให้บวชวันอารอฟะห์แปลว่า9นั้นต้องมีการวูกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์ด้วย ถ้าเป็น9ไม่มีวูกูฟ จะบวชไม่บวช พี่น้องว่าไป ไม่รู้แต่นบีสอนให้บวชวันที่9ที่มีวูกูฟที่ทุ่งอาแล้วทำไมต้องวูกูฟกันวันที่9ด้วยล่ะ จะมาถามผมได้ยังไงอ่ะ มาถามได้ยังไง การทำฮัจญ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่นบีกำลังวูกูฟอยู่ที่ทุ่งอารอฟะห์ วันนั้นเป็นวันศุกร์ที่9ปีที่10ฮิจเราะห์ศักราช การทำฮัจญ์การวูกูฟของท่านนบีนะตรงกับวันศุกร์ที่9ปีที่10ฮิจเราะห์ศักราช เพราะงั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย การวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ ก็จึง วันที่9ของเดือนซิลฮิจญะห์มาตลอดปีนี้ก็9ซิลฮิจญะห์มาตลอด หมายถึง9ที่มีวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์นะก็อย่างนี้มาตลอดเพราะงั้น พอเราเริ่ม อะไรรู้ถึง วันอาราฟะห์ละ อ้าวรู้ไหมรู้ยัง รู้ยังตอนนี้รู้หรือยัง ถ้าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องไปย้อนไปดูในยุคของอิหม่ามชาฟีอีในยุคไหนอ่ะเรานี่แหละถ้าคนอาวุโสหน่อยอ่ะ จันได้นู่น อิหม่าน ใครล่ะดูอาวุโสหน่อยอ่ะ นอกนั้นเห็นมีแต่อัลลอฮ์
สาว
โตสวยแกก็ไปแฝงอยู่ในกลุ่มสาวๆเหรอนะไม่เดี๋ยวจะได้เป็นสาวไปด้วย เนี่ยในชีวิตของเราเนี่ย ที่เมื่อก่อนเนี่ยเรากว่าจะรู้วันอาราฟะห์จะทำยังไงถึงจะรู้ล่ะ บางทีก็ต้องรอให้คนฮัจญีกลับมาล่ะสอบถามว่าวุกูฟกันวันไหนออกอีดกันวันไหนใช่ไหมเพิ่งจะรู้นี่ในยุคเราไม่ต้องย้อนไปยุคอดีตในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่อะ เพราะงั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะอยู่ในสภาพที่สงสัยว่าเอ๊ะจะ วัน9หรือ10เอ๊ะ9หรือ10เอ๊ะเขาวุกูฟกันวันไหนนั่นคือการที่เราไม่รู้ข้อมูล แต่วันนี้รู้หรือยัง
ดูเลย
ตอนนี้รู้หรือยัง รู้แล้ว พอรู้แล้วจะทำยังไงอ่ะรู้ไหมว่าคนที่ไปทำฮัจญ์ในปีนี้จะวุกูฟกันวันไหน วันอาราฟะห์เป็นวันไหนรู้ไหม รู้แล้ว พอรู้ว่าวันอาราฟะห์เป็นวันไหนพี่น้องก็รู้วันอีดโดยอัตโนมัติ มันยากหรือคำสอนของศาสนาก็เพราะนบีบอกเยามุอาราฟะฮ์วันอาราฟะห์ พอถัดมาวะเยามุนนะฮรีวันเชือดวันแรกละหมาดอีดเสร็จแล้วก็เชือดวันอาราฟะห์เสร็จแล้วก็วันอีดไม่มีวันเว้นว่างนะ วันอาราฟะห์แล้วเดี๋ยวหยุดก่อนวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปอีดอีกวันหนึ่งไม่มีในคำสอนของศาสนา